เนโครแมนเซอร์สาย Strength ตอนที่ หกสิบสาม นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าได้ประมาทฉัน ฉันดึงมันออกมาไม่ได้ หมวกสิงโตเงิน ไอเทมระดับ C เมื่อสวมใส่การป้องกันศีรษะจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย และจะได้รับภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีที่ศีรษะหนึ่งครั้ง cooldown ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อจำกัดของอาชีพไม่มี ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มาก เป็นโชคดีที่เอฟเฟกต์ของหมวกสิงโตเงินเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ ฮึ พลังป้องกันของแกคงสูงเป็นพิเศษใช่ไหม จากการโจมตีสองครั้งเมื่อกี้นี้ ฉันบอกได้เลยว่าพลังโจมตีของแกมีอย่างน้อย ห้าร้อย แต้ม อะไรกันนะนักเวทมีพลังโจมตีด้วยหมัดถึง ห้าร้อย แต้มเลยอย่างนั้นเหรอ แต่แย่หน่อยนะ การมีแต้ม Strength น่ะเพียงอย่างเดียวมันยังไม่เพียงพอหรอก แม้ว่าพลังโจมตีของนายจะ ห้าร้อย แต้ม แต่บางคนก็สามารถประสานและใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งนั้นได้อย่างเต็มที่ คนส่วนมากไม่สามารถนำศักยภาพของมันออกมาได้แม้แต่ครึ่งหนึ่ง นั่นเรียกว่าอัตราการแปลงเปลี่ยน จากสิ่งที่ฉันเห็นนายมีพลังโจมตีสูง แต่อัตราการแปลงเปลี่ยนของนายต่ำจนน่าหวาดกลัวเลยล่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ค่าสถานะของฉันสูงมากก็จริง แต่ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังขาดอะไรไป ดังนั้นปัญหาน่าจะอยู่ที่อัตราการแปลงเปลี่ยนของฉัน พูดอย่างง่ายๆ อัตราการแปลงเปลี่ยนคือสัดส่วนของแต้มสถานะที่ถูกเปลี่ยนเป็นพลังการต่อสู้ ระหว่างผู้เล่นสองคนที่มีแต้มสถิติเท่ากัน ผู้ที่มีอัตราการแปลงเปลี่ยนสูงกว่าอีกฝ่ายจะได้เปรียบเสมอ แล้วนายฉันเดิมพันได้เลยว่านายไม่มีอัตราการแปลงเปลี่ยนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วด้วยซ้ำ นายจะเรียกตัวเองว่าเป็นนักเรียนดีเด่นของมหาวิทยาลัยจิงตูได้ยังไงกัน นั่นน่ะไม่ใช่ธุระของนายเลย แต่ฉันยังคงต้องขอบคุณนายที่ตอบคำถามฉันหนึ่งข้อ เพื่อเป็นการตอบแทนฉันจะลงโทษตัวเองด้วยหมัดเดียวก่อน ความโกรธแค้นของราชินีเครื่องจักรได้ถูกกระตุ้นแล้ว ผู้เล่นเข้าสู่สถานะ Berserk ทุกคนกำลังดูอยู่อย่าได้คิดจะหลอกฉัน นั่นเชียวอยู่กำลังทำอะไรน่ะ เด็กคนนี้มีนิสัยแปลกๆที่ชอบทำร้ายตัวเองอย่างนั้นหรอ ไม่สำคัญว่าอัตราการแปรเปลี่ยนจะต่ำแค่ไหน ตราบใดที่แต้มสถานะยังสูงพอมันก็เหมือนกันหมด แหวนบรรพบุรุษศพ โหพระเจ้านี่ฉันเพิ่งเห็นอะไรเข้าน่ะ จอมเวทเนโครแมนเซอร์ระดับต่ำสามารถเอาชนะนักรบเกราะหนักระดับกลางได้ด้วยหมัดหรือเปล่านะ โลกนี้ยังมีความเป็นจริงอยู่บ้างไหม อ่ะ มัน มันยังไม่จบ ฉันกำลังจะได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการแข่งขันต่อสู้โลกใต้ดินน่ะ ฉันจะไปแพ้คนอย่างแกได้ยังไงกัน เดิมทีฉันเก็บท่านี้ไว้ใช้ในการแข่งขัน แต่ฉันไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้ใช้มันกับนายก่อน สามหัวและหกแขน รูปแบบที่สมบูรณ์ ฮึ หนูน้อยมาดูพลังที่แท้จริงของอาจารย์ลู่กันดีไหม สถานการณ์ Berserk ถูกกระตุ้น เป็นอะไรไปเมื่อกี้นายยังหยิ่งผยองอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ยิงต่อไปสิ ผลลัพธ์ได้รับการตัดสินแล้ว ตายซะ โหมด Berserk ถึงขีดจำกัดแล้ว นายผู้ถูกผลลัพธ์ได้รับการตัดสินแล้ว การมีแขนมากมายมันน่ากลัว ให้ฉันเอาออกให้นายไปข้างหนึ่งดีไหม นี่แกคิดจะทำอะไรน่ะ ฉันอยากให้แกไปตายซะ อ่ะ นี่แก บ้านะนี่มันป่าเถื่อนเกินไปแล้ว ความแข็งแกร่งทางกายภาพของนักเวท สามารถไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ฉันเจอนายแล้ว มันจบแล้วล่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อันนี้ก็โหดเกินจะเป็นนักเวทนะครับ เปลี่ยนไปเป็นสาย strength ของแท้เลยน่าจะดีกว่านะครับ อะไรมันจะโหดขนาดนี้ ยังไงไว้เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ